สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กับการเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้านะครับในทุกๆเช้าเพื่อให้เราทั้งหลายมีโอกาสได้รับการเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้กับเรานะครับ วันนี้วันพุธที่ 21 เมษายน 2021 นะครับขอบคุณพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราพิจารณาด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับพระธรรม Matthew บทที่ 21 เราจะอ่านข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 17 นะครับ แต่ก่อนที่เราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้แก่ข้างหลายจะมีโอกาสได้เรียนรู้ร่วมกัน ขอทรงโปรดประทานให้ข้างหลายเข้าใจความจริงและให้พระวจนะของพระเจ้าได้เกิดผลสำเร็จในชีวิตของเราทั้งหลายขอมอบเวลานี้ในการอวยพรของพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ครับเราจะอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับบทที่ 21 ของพระธรรม Matthew ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 17 นะครับ ทรงชำระพระวิหาร พระเยซูจึงเสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารของพระเจ้า ทรงขับไล่บรรดาผู้ซื้อขาย ในบริเวณพระวิหารนั้นและคว่ำโต๊ะผู้รับแลกเงิน กับทั้งคว่ำม้านั่งผู้ขายนกพิราบเสีย พระองค์ตรัสกับเขาว่า มีพระวจนะเขียนไว้ว่านิเวศของเราจะเรียกว่าเป็นนิเวศอธิษฐาน แต่เจ้าทั้งหลายมากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร คนตาบอดและคนง่อยพากันมาเฝ้าพระองค์ในบริเวณพระวิหาร พระองค์ได้รักษาเขาให้หาย แต่เมื่อพวกปุโรหิตกับพวกธรรมจารย์ได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำ ทั้งได้ยินหมู่เด็กร้องในบริเวณพระวิหารว่า โฮสนาแด่ราชโอรสดาวิด เขาทั้งหลายก็พากันแค้นเคือง เขาทั้งหลายจึงทูลพระองค์ว่า ท่านไม่ได้ยินคำที่เขาร้องหรือ พระเยซูตรัสตอบว่าได้ยินแล้ว พวกท่านยังไม่เคยอ่านหรือว่า พระองค์ทรงกระทำให้คำสรรเสริญอันแท้จริง ออกมาจากปากเด็กและทารกที่ยังไม่หย่านม พระองค์ได้ทรงละจากเขาและเสด็จออกจากกรุง ไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี นั่นเป็นพระคำของพระเจ้าที่เราจะพิจารณาด้วยกันนะครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้เราได้ เห็นภาพนะครับของฝูงชน นะครับที่ เรียกว่าแห่แหนกันมานะครับตั้งเป็นขบวน ต้อนรับพระเยซูในเวลาเดียวกันก็ มีการเคลื่อนขบวนไปด้วยกันนะครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังก็พากันโห่ร้อง สรรเสริญนะครับยกย่องนะครับพระเยซูเจ้าว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นราชโอรสนะครับของดาวิดนะครับ เรียกว่า เป็นความยิ่งใหญ่อย่างมากเลยนะครับฝูงชนได้พากันเอาเสื้อผ้าปูตามถนนเอากิ่งไม้มาปูตามถนนเมื่อพระองค์เสด็จไปนะครับ ฝูงชนก็พากันแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ แสดงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็น ขวัญใจใช่ไหมครับพี่น้องเป็น สามารถที่จะ ได้จิตใจของประชาชนนะครับเป็นที่ยอมรับนับถือนะครับเป็นที่เคารพเป็นที่ประทับใจนะครับ พี่น้องคิดว่าสิ่งนี้เกิดจากอะไร ถ้าเราจะพิจารณาเราจะเห็นว่าตลอดเวลาในการทำพระราชกิจของพระเยซูนั้นพระองค์ทรง สนใจนะครับหรือว่าจดจ่ออยู่ที่ฝูงชนหรือว่าอยู่ที่ประชาชน เราจะเห็นตลอดเวลาว่าพระองค์ไม่เคยปฏิเสธในการที่จะ ช่วยเหลือประชาชน คนที่มีความทุกข์ยากลำบากนะครับ เพราะว่าพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงสำแดงความรัก และก็ช่วยเหลือประชาชนในทุกๆเรื่องนะครับตลอดเวลาที่เราได้เรียนรู้มาด้วยกันเราเห็นว่าทุกคนที่มาหาพระเยซู ขอความช่วยเหลือ พระองค์ก็เมตตาต่อเขาล่าสุดเราเห็นว่ามีคนตาบอด ที่ ออกจากเมืองเยริโคใช่ไหมครับที่เรียกหาพระเยซู ขอให้พระองค์ทรงช่วยเขาแล้วก็พระคัมภีร์ก็บอกว่า เขาก็ติดตามพระองค์ไปเมื่อพระเยซูทรงรักษาเพราะนั้นไม่แปลกใจนะครับที่ ฝูงชนจะพากันมาแซ่ซ้องสรรเสริญ ยกย่องพระเยซูนะครับ เพราะว่าพวกเขาได้รับความเมตตาและก็ความรัก จากองค์พระเยซูเจ้านะครับ นั้นภาพที่ยิ่งใหญ่นะครับภาพความยิ่งใหญ่ที่เราได้เห็นการที่มีฝูงชนมาต้อนรับแซ่ซ้องสรรเสริญพระเยซูแห่กันไปเป็นขบวน อันนี้เป็นความสำเร็จนะฮะตามคำพยากรณ์ที่จริงๆแล้วพยากรณ์ไว้ต้อง500กว่าปีนะครับก่อนคศนะครับก่อนคศ นั้นก็อันนี้เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ที่พระเยซูได้รับการต้อนรับนะครับ แต่พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านในเช้านี้ด้วยกันนะครับเราเห็นว่าแม้ว่าผู้คนจะพากันแซ่ซ้องสรรเสริญพระเยซูนะครับ ความจริงแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ประสงค์สิ่งนั้นนะครับเป้าหมายของพระองค์ไม่ได้อยู่ที่ พระองค์ต้องการให้ประชาชนมาแซ่ซ้องสรรเสริญยกย่องพระองค์ ว่าเป็น ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่เหมือนกับ ความคิดหรือว่า ความต้องการของผู้นำทั่วๆไปในโลกนี้นะครับที่ต้องการการยกย่องหรือว่าต้องการการเป็นใหญ่นะครับพระเยซูไม่ได้ประสงค์สิ่งนั้น แม้ว่าจะมีฝูงชนนะครับพากันแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์ แต่ว่าพระองค์ยังทรงจดจ่ออยู่ที่พระราชกิจของพระองค์ เป็นสิ่งที่สำคัญ พี่น้องครับมีบทเรียนที่เราจะได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับพี่น้องการที่เราทั้งหลายได้รับการ ยกย่อง นะครับชื่นชมได้รับการเชิดชูยอมรับ จากสังคมจากมนุษย์นะครับ บางครั้งสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะเป็นเรียกว่าเป็นการทดลองอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของ ความต้องการทางเนื้อหนังการเป็นที่ยอมรับ พี่น้องครับแต่หลายครั้งทีเดียวเราเองอาจจะผิดพลาดได้นะครับเมื่อเราไปหลงประเด็นนะ เมื่อเป็นที่ยอมรับเมื่อเป็นที่ยกย่องชื่นชม นะครับเราอาจจะ หลงตัวเองไปแล้วก็ ไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่พระเจ้ามีน้ำพระทัยที่จะให้เราทำ นั้นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำใน เวลานี้นะครับตามพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะได้เรียนรู้ด้วยกันนี้ก็คือว่าเรามีบทเรียนว่าแม้ว่าพระองค์จะเป็นที่ชื่นชมประชาชนก็ยกย่อง นะครับพระองค์แต่ว่าพระองค์ยังทรงจดจ่ออยู่ที่พระราชกิจของพระองค์ที่พระเจ้าพระบิดาประสงค์ที่จะให้พระองค์ทำสำเร็จ สิ่งแรกที่เราได้เห็นในพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับก็คือว่าพระเยซูพระองค์ยังทรงจัดการสิ่งที่ผิดนะฮะต่อ พระเจ้าพระบิดา สิ่งแรกเลยที่พระองค์ได้ทรงกระทำเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มพระองค์เข้าไปที่ไหนครับเราเห็นว่าพระองค์เข้าไปพระองค์เสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้พยายามที่จะปลุกปั่นประชาชน แล้วก็สร้างบารมีความยิ่งใหญ่ต่อสู้นะครับต่อต้านกับผู้นำทางศาสนา พระองค์ไม่ได้ทำสิ่งนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงทำสิ่งแรกและสถานที่ที่พระองค์ทรงเสด็จเข้าไปก็คือ บริเวณพระวิหารของพระเจ้า นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าที่พระวิหารในเวลานั้นเราเห็นว่ามีสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ผู้นำในศาสนานะครับก็อนุญาตที่จะให้มีการซื้อขายนะเราเห็นพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงขับไล่บรรดาผู้ซื้อขายในบริเวณพระวิหารนั้นคว่ำโต๊ะผู้รับแลกเงิน คว่ำม้านั่งผู้ขายนกพิราบ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของการค้าขาย อาจจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่จะมา นมัสการถวายเครื่องบูชาจะเป็นพวก การซื้อขายสัตว์ทั้งหลายนกนะครับนกพิราบการรับแลกเงินก็เป็นเหมือนตลาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงร้อนพระทัยนะครับพระคัมภีร์ตอนอื่นบอกว่าความร้อนพระทัยของพระองค์ นะครับนั้นพระองค์ก็จัดการสิ่งนี้ พี่น้องครับจัดการสิ่งที่ผิด ต่อพระประสงค์ของพระบิดา ที่พระวิหารนั้น เพราะนั้นอันนี้เป็นสิ่งแรกที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำพี่น้องครับมีสิ่งใดซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดต่อน้ำพระทัยของพระบิดา พระองค์ไม่ได้รอช้าและวันนี้ เรายังคิดถึงเรื่องนี้ไหมครับสิ่งใดที่มันผิด ต่อ น้ำพระทัยของพระบิดาสิ่งที่ควรจะเป็นไม่เป็น นะครับในชีวิตของเรา พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงจดจ่อเรื่องนี้ จัดการสิ่งที่มันผิด นะครับให้ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระบิดาเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ไม่กลัวอิทธิพลใดๆนะครับ ไม่เกรงใครเลยนะครับเพราะนั้นพระองค์ทรงทำอะไรครับ คว่ำโต๊ะนะครับแล้วก็คว่ำม้านั่งของคนที่ขายนกคว่ำโต๊ะผู้รับแลกเงิน ในตอนอื่นพระคัมภีร์ใช้พระเยซูทำเอาเชือกทำเป็นแส้นะครับแล้วก็ไล่พวกเขาออกไป นั่นเป็นสิ่งแรกที่เราได้เห็นพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำสิ่งที่สองพระองค์ ไม่ละประชาชน พี่น้องครับก็ ในขณะเดียวกัน ประชาชนก็เข้ามาต้องการความช่วยเหลือนะครับในข้อที่14เราพบว่ามีคนตาบอดและคนง่อยก็พากันมาเฝ้าพระองค์ในบริเวณพระวิหาร ในขณะที่พระองค์ก็ ทำการจัดการนะครับกับผู้นำทางศาสนาที่ไม่ถูกต้อง นะครับในเรื่องพระวิหารนั้นก็ยังมีประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือก็เข้ามาหาพระองค์ นะครับมีคนตาบอดและคนง่อยก็ฉวยโอกาสที่จะเข้ามาเพราะเขารู้ว่าพระเยซูนั้นมีอำนาจมีสิทธิอำนาจหรือว่ามี การอัศจรรย์ได้นั้นพระองค์ก็เขาก็เข้ามาหาพระองค์พระองค์ก็ทรงเมตตาไม่เคยทิ้งประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเป็นบทเรียนให้กับเราอย่างดีว่าพระองค์ เห็นคุณค่าของผู้ที่ ต้องการความช่วยเหลือไม่เคยปฏิเสธเลย แม้ว่าพระองค์จะ ยุ่งอยู่กับหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ แต่ว่าพระองค์ไม่เคยละเลยประชาชน พี่น้องครับเราสนใจประชาชนไหมครับเราสนใจคนรอบข้างเราที่มีความต้องการที่มีความช่วยเหลือ ที่ต้องการความช่วยเหลือ นะครับบางทีเราคิดว่าเราอยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อพระเจ้าแผนงานของพระเจ้าต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่ว่าสำคัญแต่เราอาจจะละเลย นะครับคนที่อยู่รอบตัวเราที่ต้องการความช่วยเหลือ บางทีเราทุ่มเทกับการงานของพระเจ้าอาจจะ ลืมครอบครัว ลืมภรรยาลืมลูกลืมคนที่อยู่ในครอบครัวคนใกล้ชิดที่ต้องการความช่วยเหลือพระเยซูคริสต์เจ้าโฟกัสไปที่ประชาชนพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งนะครับไม่เคยปฏิเสธไม่เคยละประชาชน และในที่สุดแล้วเราเห็นว่ามีผู้คนก็พากันแซ่ซ้อง สรรเสริญพระองค์นะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกว่ามี เมื่อได้เห็นการอัศจรรย์นะครับก็ทั้ง มีเด็กร้องในบริเวณพระวิหารด้วยนะครับเด็กร้องไม่ใช่ร้องไห้นะครับแต่ว่าร้องโฮสนานะครับสรรเสริญยกย่องพระเยซูเพราะฉะนั้นผู้ที่ เดือดร้อนนะครับเราก็แค้นเคืองก็คือพวกปุโรหิตนะครับผู้นำทางศาสนานั่นเอง และก็ในที่สุดแล้วผู้นำทางศาสนานั้นก็ จะมีปัญหากับพระเยซูอีกนะครับแต่ว่าเราพบว่าพระเยซูก็ตอบคนเหล่านั้นด้วยพระวจนะของพระเจ้าผู้นำบอกว่าท่านไม่ได้ยินคำร้อง ที่เขาร้องหรือโฮสนาแด่พระเยซูนะครับแต่พระเยซูตอบว่าได้ยินแล้วและในที่สุดพระองค์ก็ใช้พระคำนะครับในการโต้ตอบพวกเขา ว่าท่านทั้งหลายไม่เคยอ่านหรือว่าพระองค์ทรงกระทำให้คำสรรเสริญอันแท้จริงออกมาจากปากเด็กและทารกที่ยัง ไม่หย่านมนะครับอันนี้ก็ได้พยากรณ์ไว้นานแล้วในพระธรรมสดุดีบทที่8พี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำก็คือว่าพระองค์ไม่ สร้างศัตรูนะพระคัมภีร์บอกว่าหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงละจากเขาและก็เสด็จออกจากกรุงไปประทับอยู่ที่บ้าน เบธานีพี่น้องนั้นเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำพระองค์ทรงจดจ่ออยู่กับพระราชกิจของพระองค์ แม้ว่าโลกพยายามที่จะให้พระองค์มีเกียรติยกย่องเทิดทูนพระองค์แต่ว่าพระองค์ไม่ได้ติดใจอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นพระองค์ยังทรงมุ่งอยู่ที่พระราชกิจของพระองค์นะครับเพื่อที่จะให้พระบิดาได้รับพระเกียรติพี่น้องครับวันนี้เราสนใจและก็มุ่งอยู่ที่พระราชกิจหรือว่างานของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา แม้ว่าเราอาจจะเป็นที่ยกย่องหรือไม่เป็นที่ยกย่องก็ตามก็ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าสถิตอยู่กับพวกเราทุกคนครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ